สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ ช่องวุธกาฬสินธุ์นะครับเคยนะครับ มื้อนี้ พามา ทำอะไรเนาะครับวันนี้ บรรยากาศเนาะนะครับ นี่พามา ขุดกุจีนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ฝนตกนะครับหลังฝนตก เมื่อคืนนี้ก็ ฝนตกนะครับ ช่วงตี 4 ตี 5นี่มาหาแนวกินนะครับ หาแมงจีนูนเนาะ แกงไป ขั่วนะครับ ใส่หน่อไม้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อไม้นำเพื่อมีนะครับ เดี๋ยว ไป เบิ่งขวยกุจีก่อนนะครับแม่ยุดากำลังขุด อยู่ครับ ไปชมบรรยากาศเนาะครับ นี่ก็ ขุดแถวริมทางนะครับ กับถนนเลยนะครับ ขุดนำข้างทางนะครับ ก็ขุดได้คราวหนึ่งแล้วนะครับเนาะครับ โอ้ หลายๆนะครับ ตัวใหญ่นำนะครับ ของกิน อีสานบ้านเฮานะครับ แมงจีนูนใหญ่ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ประมาณ นิ้วก้อยเนาะ มันข้อนิ้วก้อย อันนี้เพิ่นขายแบบนี้นะครับ นี่พามาหาแนวกินนะครับ แมงจีนูน ขึ้นอยู่ใต้
กิน
รากไม้เนาะ
แม่น กินฮาก
มันอยู่ใต้ต้นนี่หยังเนาะ
แทบทุกชนิดนะ ต้นลำดวนมาอยู่
ต้นลำดวน
คือต้นลำดวน ต้องขุดระวัง เพราะว่ามันสิสับตัวมัน
หวยหนึ่งนี่มีอยู่ประมาณ
ตอนนี้
จักตัว
มันออกใหม่นี่ประมาณ 40 50 แล้วแต่
หวยหนึ่ง
เออ นะครับ แล้วแต่เริ่มที่สองโตขึ้นนั่น
หวยหนึ่ง
อันนี้ควายนี่
บางควายก็มีตัวสองตัวเนาะ
แม่นแม่น ถ้าควายใหญ่ๆ นี่สิมีแบบ 40 50
40-50 ตัวเลยนะครับ
แม่น อันนี้กำลังไหน 40 กว่าแล้ว ขวยนี่
ก็สิประมาณ
40 กว่า
เกือบ 100 ตัวแล้วเนาะ
แม่น
นี่เขาเจ้าขายอยู่ประมาณ 100 ตัวต่อจักบาท
อันนี้มันกำลังออก บ่ฮู้ว่าเขาขายจังได๋
ประมาณ 50 บาทบ่
100 ตัวบ่
ประมาณนี้ปะ
มันต้องแพงกว่าหั่นนะ
ราคาบ่แน่นอน
ราคาบ่ทันฮู้ เพราะว่ามันเพิ่งออกใหม่ บ่ทันมีไผได้กิน
ออกใหม่ก็สิแพงจักหน่อยบ่
แม่น แม่น
ถ้าหลายๆ มันก็สิถูก
แม่น
อันนี้ก็ไข่มดแดงเนาะ ยามนี้
แดง แล้วก็ดอกกระเจียวประมาณอีกสัก 4-5 มื้อ
ใกล้ช่วงสงกรานต์นะครับ มีนาเมษานะครับ อากาศสงกรานต์นะครับ
พี่แจ๊ค
สานบ้านเฮานะครับ
น่ากิน ก็ดูไป อันนี้ก็ได้เบิด
สมัยก่อนนะครับ อากาศสงกรานต์หน้าร้อนนะครับ
แตกอีก
น้ำสงกรานต์นะครับ หาอยู่หากินนะครับ มาลองขุดมั้ย เดี๋ยวผมว่า
เจ้าสิซาเปิด
ว่าผมสิขุดได้จักโตนะครับ
อ่ะ ขวยนี่ประมาณ 50
บ่พลาดนะครับ ลองขุดเบิ่งนะครับว่าสิได้จักโตนะครับ ขุดแมงจีนูน บรรยากาศเนี่ย มีนาเมษานะครับ หน้าร้อน ฝนก็ตกนะครับเมื่อคืนนี่ ตกช่วงตี 4 ตี 5 นะครับ ดินยังเปียกๆ อยู่นะ ลมก็แฮง มันจะอยู่นำใต้ฮากไม้นะครับ เดี๋ยวมือใหม่กันครับ ขุดยังบ่เก่ง นั่นมันเห็นเนาะ
แม่น
เฮ้ย นี่เนี่ย สงสัยสิเบิดแล้วเนาะพี่น้องครับ เดี๋ยวเราต้องขุดต่อไปอีก
ขุดออกนี่เบิ่ง
นี่ครับ
อ่ะ ลองเบิ่ง แสดงว่าหมดแล้ว เบิดแล้วพี่น้อง ขวยนี่
ขวยหนึ่งได้ 40-50 โตก็โอเคนะครับ คือขวยสองขวยนี่พอเลยเนาะ
แม่น แต่ว่ามันก็บ่แน่นอน บางขวยก็สองโต
ขวยละโต สองโตก็หมดมื้อนะ มันสิได้เนาะ
เออ หอบแล้ววะ เหงื่อแตกเลย
นะครับพี่น้อง ต่อไปครับ ขวยที่แล้วมีดาขุดก็ได้ประมาณ 40-50 ตัวเนาะ แต่ขวยน้อยมันก็มีสองสามตัวเนาะ
แม่น
ตัวหนึ่ง
หมดกัด
สองตัว สามตัวนี่ แต่ว่าถ้าขวยใหญ่ก็คือขวยสองขวยพอเลยเนาะ
แม่นแม่น
ครับ ไปแกงไปขั่วนะ
นั่นแหละ โอ้ โอ้ พี่น้อง จานวุฒิสับเลย
ขวยนี้ได้แล้วสี่ตัว
ปีกขาดซื่อๆดอก อุ้ย
เอาไปคั่วให้ยายดากินบ่
แม่น
ไปแกงก็ได้เนาะ แกงใส่หน่อไม้เนาะ
โอ้ย พี่น้อง
โอ้
ขนาดขวยน้อยๆ
เฮ้ย ยัง
เฮ้ย กิ้งกือ อยู่ได้ ระวังมดลูก เอามัน ระวังมด
นี่ยาย
เดี๋ยวเอามือไปใกล้ นี่ นี่ตัวนั้น ตรงดินถมนั่น ตรงดินถมนี่ นั่นแหละ ระวังกิ้งกือเด้อ
มีตัวต้อง หมดแล้วเฮาก็ถมไว้คือเก่านะ
แม่น เดี๋ยว
เอาจับไว้
มาแล้วจับให้
มดกระไร
หมดแล้วแห้งครับพี่น้องเต็มเลย
นั่นนี่ไข่มดแดงก็ พอได้กินอยู่เนาะ
แม่น อู้
โอ้โอ้
รัว
มดกระไรครับ
ยุ่งก็ได้หมดก็ได้พี่น้อง เอาแต่พอได้กินเนาะจะไปใส่
โอ้โอ้
ยายเราแกงหน่อไม้เนาะ กินกับแกงหน่อไม้
10 กว่าตัวแล้วนะครับขวยนี้นะครับ
<laughs> เนาะ <laughs> เนาะ
นี่ค่ะ
เฮ้ย
นี่ อุ้ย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 
อุ้ย แล่นเร็วขนาด
เกือบจะ20ตัวแล้วเนาะ
แม่น
3ตัว
ในกระเป๋าแม่ ก็มีอีก2ตัวค่ะ
อุ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว นี่ ครับ นี่ก็ขุดมาหลายขวยแล้วนะพี่น้อง
แม่อะไรกับคอหนู
นี่ก็ นี่ก็พอ ไหนเยอะได้
พอได้ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง
นี่ขวยนี่ก็ที่
ถุงขาด
พักก่อนนะครับพี่น้อง ก็ ขุดมาหลายขวยแล้วนะครับ ขวยก็มีตัว2ตัวนะครับ3 ตัว
คุยกับหลาย
นั่นขวยก็10ตัว20ตัวขวยก็40 30 40 50นะครับ แล้วแต่ขวยนะครับ
โอ้ยเอียงสิลายค่ะ
ขวยใหญ่ก็ หลายตัวนะครับ
มันสิเบิดแต่ละมั้งเนาะ
นี่เด็ด
เดี๋ยวเอาอีกละ
ขวยใหญ่ที่เบิดแล้วนะ
แม่น มันจะยืนตรงหากไม้เนาะ หมดแล้วมั้ง
เห็นไหม
ปลูกไว้คือเก่า
ยังนะคะ
โอเค
ขอใส่ขึ้นมา
คลิปนี้ก็ ไม่
อุ้ยยุงกัด
นี่ก่อนเนาะยายดา มาหวย ขุดหวยกุดจี
มันเป็นกุจี
เป็นกินนูน
เป็นกีนูน
แมง ก็ชอบเรียกผิด
เออ
มันคล้ายๆกันเนาะ
ใช่มันคล้ายๆกันแต่ว่า
แมงกุดจี้นี่สีดำ
แมน
เนาะ
อยู่ในขี้ข่วย
แต่ว่าตัวคล้ายๆกัน
<laughs> แต่อันนี้แมงกีนูน
อยู่ในขี้ควาย
ได้
อันนี้แมงจีนูนสีออกแดงๆนะครับ อยู่ข้างทางนะครับ ข้างทางก็ มาขุด พายูดามาขุด <laughs> แมงจีนูนนะครับ แมงจีนูนใหญ่ ครับ หลังฝนตกนะครับเมื่อคืนนี้ นี่ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ร้อนหนาวฝนนะครับ รักษาสุขภาพนำนะครับพี่น้องนะครับ จี
บ่แม่นกุจี แมงจีนูน
อีสานบ้านเฮานะครับ
นี่เขาจะเอาไปใส่แกงหน่อไม้ใหญ่
นี่ก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ บรรยากาศ ปั่น
<laughs>
อีสานบ้านเฮานะ
ศพอยู่
มาขุดกุจีแล้วก็ ไปขั่วน้ำขั่วกับไปแกงใส่หน่อไม้นะครับ
ยุ่งหลาย
หน่อไม้ใส่ ผัก <laughs> นี่ก็ ปลูกผักไว้นำนะครับยูดาก็ปลูกผัก กาดผัก คะน้านะครับไป กินนะครับ อ้าวเช่นกับ ฝากไปก่อนนะครับพี่น้อง คลิป ขุด แมงจีนูน เนาะ เดี๋ยว พบกันใน คลิปหน้านะครับพี่น้อง ยูดาไปแล้วก็ให้
ไปแล้ว
ฝากผลงานได้เลยครับ ผลงานคลิปผลงานเพลงนะครับ ฝากไว้นะครับช่วงนี้ก็ อยู่บ้านก่อนนะครับ สวัสดี ขายของแนะนำนะครับ กำลังเห็ดหมูแดดเดียวครับกำลัง ชิมรสชาติอยู่ครับ เดี๋ยวถ้าโอเคก็โพสต์ขายก็ ให้พี่น้องเป็น กำลังแรงใจนำนะครับ ฝากผลงานทางค่ายกกแต้ด้วยนะครับ ก็ทางค่ายพี่จอนนี่นะครับ พี่ชัยนะครับทีมงานทุกคนนะครับ ก็ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับเป็น กำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันในคลิปหน้านะครับว่าจะ ไปทำอะไร <laughs> ยูดากับแม่ยูดานะครับ
อยู่ได้ไม่ไป ไม่ไป
วันนี้ก็อยู่บ้านก่อนนะครับพี่น้องครับ เฮ็ดเพลงเฮ็ด คัฟเวอร์ นะครับ พี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับพี่น้อง ทุกคนโชคดี ปลอดภัยร่ำรวยทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ก็สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ สวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย